สวัสดีค่ะ พบกับ Dr.Saran Channel อีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะเป็น EP ที่แอดมินจะมาบอกว่าอายุเท่าไหร่ถึงควรเริ่มจะทำศัลยกรรมค่ะ การแนะนำง่ายๆเลยว่าเราควรจะทำศัลยกรรมเมื่ออายุเท่าไหร่เนี่ยก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้ มีวิจารณญาณว่าอันไหนดีหรือไม่ดี มีข้อดีหรือว่าข้อเสียยังไง อีกข้อหนึ่งก็คือเราต้องดูด้วยนะคะว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่แล้วหรือยัง ยกตัวอย่างเช่น การทำจมูก การตัดกราม หรือที่เกี่ยวกับโครงสร้างบนใบหน้า ควรจะทำเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว คืออายุประมาณ 18 ปี จะได้ไม่ต้องมาแก้บ่อยๆค่ะ หากการทำศัลยกรรมตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย พอร่างกายเราเปลี่ยน โครงสร้างกระดูกก็จะเปลี่ยน เราก็ต้องมาทำใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดู2อย่างเลยก็คือ 1. บรรลุนิติภาวะ และ 2. ดูการเจริญเติบโตของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนเนี่ยคิดว่ายังอยากทำศัลยกรรมตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยแอดมินว่ารอไปสักพักดีกว่าค่ะ เราให้ร่างกายของเราเนี่ยมันโตเต็มที่ก่อนเนาะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างของเราเนี่ยมันคงที่เวลาที่เราทำเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้นั่งเจ็บตัวหลายๆรอบค่ะ หากมีปัญหาอะไรสงสัยเนี่ยสอบถามแอดมินได้เช่นเคยเลยนะ แอดมินอยากจะคุยกับลูกเพจทุกคนเลย วันนี้นะคะแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ